สวัสดีค่ะพบกับพี่พลอยนะคะหนูก็ชอบพี่พลอย enjoy ค่ะ วันนี้พี่พลอยจะมาเป็นทางวิทยาศาสตร์ตัวเจียวนะคะ เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆชอบกินสตินเดอร์ไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาสตินเดอร์ไปใส่ในตาเลยนะคะ เพื่อนๆชอบกินสตินเดอร์ไหมคะแต่พี่พลอยไม่เอามากินนะคะพี่พลอยจะเอามาทดลองวิทยาศาสตร์เด็กตัวเจียวก็แค่เอา
ทำทำอะไรคะ
ให้สตินเดอร์
ทำให้มันเป็นอะไรคะ
ไปสีรุ้งค่ะ
สีรุ้งค่ะ
เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะไปกันเลยสตินเดอร์ทำ
อันนี้ทำอะไรคะ
กันเลยนะคะ
เรียงใช่ไหมคะ
ค่ะแต่เดียวจะเริ่มยิ้มค่ะ
เรียงแล้วอย่างนี้นะคะเรียงอย่างนี้ค่ะ อ่า สลับสีนะคะ
เป็นตัวดาวก็ต้องห่างกันค่ะ อุ๊ย นี่ไม่มีค่ะ
อ่า เรียงสลับสีอย่างนี้เลยค่ะ อ่า ห่างกัน อ่า ติดอย่างนี้ค่ะ
อุ๊ย
อ่า เรียงให้เป็นวงกลมนะคะ ให้เต็มจานเลย อ่า แล้วเราก็มาเอาตัวนี้นะคะ ตัวนี้สปินเลอร์ตัวนี้นะคะ ใส่จานนี้นะคะ ดูซิว่าสีมันจะคล้ายกันไหม
อันนี้จะเป็นตัว S นะคะ
อันนี้เรียงสีก่อนนะคะ เรียงสีสลับกัน
ตัวนี้ไม่มีสีฟ้านะคะ สีเขียวเหม็นค่ะ จะใส่ให้เต็มจานค่ะ น้อยมากค่ะ เพื่อเพลินกับหนูในบ้านนะคะ ช่วงนี้คอมเยอะด้วยค่ะ
อันนี้เป็นกิจกรรมนะคะ กิจกรรม อ่า ช่วงปิดเทอมเนาะ ช่วงนี้ยังไม่เปิดเทอมนะคะ
วิ รีบกลับอยู่เลยค่ะ <laughs>
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จานแรกนะคะ จะเป็นรูป เอ๊ะ เหมือนรูปอะไรอะ่ะ เหมือนยิ้มเลยนะคะ ใช่ไหม อันนี้จะเป็นวงกลม เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อคะ
เทน้ำค่ะ
เทอะไรคะ
น้ำ
เทน้ำนะคะ เดี๋ยวเทน้ำแล้วนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะคะ ว้าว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 สวยจังเลยค่ะ
ว้าวนี่ค่ะนี่ค่ะ
มาดูอันนี้นะคะ มาดูอันนี้นะคะอันนี้นะคะ
แล้วมันเดิมค่ะ มันยังเดิมค่ะมันทำ
อันนี้กำลังกำลัง อันนี้กำลังสีรุ้งกำลังไหลค่ะ ว้าว สวยจังเลยค่ะ สวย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  สวยไหมคะพี่พาว
สวยมากค่ะข้างหน้าเป็นสีขาวค่ะ
สวยไหมคะ สีอะไรอะ สีรุ้ง
วู
ว้า
้
ว สวยจังเลย นี่ค่ะ มาดูอันนี้ค่ะ
ทำลงมา
อันนี้รุ้งกำลังจะ
บู
ไหล อันนี้จะคนละสีกันนะคะ
ด
จานนี้จะไม่มีสีฟ้า อันนี้เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่ม
เดิมเดิมเดิม
นี่เริ่มจะรวมแล้วค่ะ
เดิม
ไหลรวมแล้ว นี่ค่ะ นี่สวยมากเลยค่ะ ไหลรวมกันแล้วค่ะ
ใหญ่ดวงจัง
อันนี้ไหลรวมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาใส่หน้าพี่พาดูนะคะ จะเป็นยังไงคะ ว้าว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 ไหลแล้วค่ะ ไหลแล้วค่ะ อันนี้แม่ยกนะคะ สีมันรวมกันแล้วค่ะ
สงสารน้อง
อันนี้เรามาดูตัวนี้ดีกว่าค่ะ อันนี้กำลังกำลังจะ
ว้าว อยากอยากอยากดื่มแม่นั้นนะคะสงสารน้องเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะลองหยดเม็ดสีฟ้าตัวนี้ไปนะคะ อ่า ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ลองดูนะคะ นิดนึง ใส่น้ำนิดนึง
ฮะ
โอ้ยเย็นแตกแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ยังสวยอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ
ดูนี่สิคะวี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 ่
นี ค่ะ
วีนี่
ว้าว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 สวยค่ะ
ดูดูนี่สิคะแม่เป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นแบบไหนคะ
เป็นแบบนี้ค่ะ
สวยไหม
ดูสิคะ
ใช่
นี่มันเป็นแบบนี้เหรออันนี้ค่ะเขาจะเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ
รวมแล้วก็ค่ะ มันไหลรวมกันแล้วค่ะ ไหลรวมกันหมดแล้วค่ะ สนุกไหมคะ คลิปนี้สนุกไหม
ใช่เหรอค่ะ
กินไม่ได้
กิน
กินได้ในจานที่เหลือเนี่ยค่ะ
กินได้ค่ะอยากกินให้ดู เสียงค่ะ
อร่อยไหม
ไม่ยอม
ถ้ามันจะเป็นสีรุ้งป่ะในปากเป็นไหมเป็นไหมคะ
มันจะไปแล้วค่ะ
ไหนแลบลิ้นสิในปากมีสีไหม ไหนดูสิคะในปากมีสีไหม แหมสีช็อกโกแลต <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะสวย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 นี่ไง อันนี้ก็สวยนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าอันนี้น่าจะ เละแล้วค่ะ <laughs> อันนี้สวยมากเลยอะค่ะ เพื่อนๆสามารถทำเล่นที่บ้านได้นะ จะกินอย่างนั้นเหรอคะ จะกินรุ้งเหรอคะ จะกินรุ้งเหรอ
เป็นนอนนูสีฟ้าเป็นท้องฟ้าในนอนกินท้องฟ้าด้วยนะคะ
อร่อยไหมคะ
ฟ้า หายไปแล้วค่ะ อ่ามันค่ะที่เพื่อนๆชอบก็คือ ถ้าเพื่อนๆอยากกินนะคะ กินได้นะคะไปแล้วเชิญค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค่ะบ๊ายบาย เอ๋ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อยู่นะคะบ๊ายบาย